สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องจอมอนิเตอร์กันค่ะ เด็กๆรู้จักกันหรือเปล่า
ว่าแต่เอ๊ะจอมอนิเตอร์คืออะไรนะ จอภาพมอนิเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ใช้แสดงข้อมูลหรือผลลัพธ์ให้ผู้ใช้เห็นได้ทันที รูปร่างคล้ายจอภาพของโทรทัศน์ บนจอภาพประกอบด้วยจุดจำนวนมาก เรียกจุดเหล่านั้นว่าพิกเซล ถ้ามีพิกเซลจำนวนมากก็จะทำให้ผู้ใช้มองเห็นภาพบนจอได้ชัดเจนมากขึ้น จอภาพแบ่งได้หลายรูปแบบ เช่น แบ่งเป็นจอแบบตัวอักษรกับจอแบบกราฟิก โดยจอภาพแบบตัวอักษรจะมีหน่วยวัดเป็นจำนวนตัวอักษร สำหรับจอภาพแบบกราฟิก จะมีหน่วยวัดเป็นรูปจุดหรือพิกเซล ภายนอกของจอภาพก็จะคล้ายๆกับจอโทรทัศน์ สิ่งที่แสดงออกจอภาพมีทั้งข้อความ ภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว โดยรับข้อมูลจากการ์ดจอ ซึ่งทำหน้าที่นำข้อมูลจากหน่วยประมวลผล มาแปลเป็นสัญญาณภาพ แล้วส่งให้จอภาพแสดงผล จอภาพ CRT คือจอภาพขนาดใหญ่ที่ได้รับสัญญาณภาพแบบอนาล็อก มีหลอดสุญญากาศเหมือนกับโทรทัศน์ จะทำงานโดยใช้หลักการยิงแสงอิเล็กตรอนไปยังที่ผิวหน้าจอ แต่จอภาพประเภทนี้ไม่นิยมมาใช้งานในปัจจุบันนะคะ สาเหตุง่ายๆ ก็เพราะว่ามีขนาดใหญ่ เกะกะ เปลืองไฟ และที่สำคัญมีความร้อนสูงค่ะ จอภาพ LCD มีขนาดบาง เล็ก ให้ความคมชัดและสีสันสวยงาม การทำงานของจอภาพเกิดจากแสงที่ถูกปล่อยออกมาจากหลอดไฟด้านหลังของจอภาพ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า backlight ผ่านชั้นกรองแสงแล้ววิ่งไปยังคริสตัลเหลวที่เรียงตัวด้วยกัน 3 เซลล์ คือ แสงสีแดง แสงสีเขียว และแสงสีน้ำเงิน จนกลายเป็นพิกเซลที่สว่างสดใสขึ้นนั่นเองค่ะ จอภาพ LED เป็นจอภาพรุ่นใหม่กว่า LCD ใช้หลักการในการแสดงภาพ คือใช้หลอด LED มาเรียงรายกันบนพาเนล แล้วทำให้เกิดภาพด้วยการติดดับของหลอด LCD ซึ่งก็ได้ภาพที่ตาเรามองเห็นออกนั่นเอง อีกทั้งจอ LED มีราคาที่สูงอีกด้วย จอภาพ IPS เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ต่อยอดมาจาก LCD โดยพัฒนามาเพื่อความเที่ยงตรงของสี ในทุกมุมมอง โดยข้อดีของ IPS ได้แก่ ประหยัดไฟ สีที่เป็นธรรมชาติ สีสัน ความเที่ยงตรงที่สูงกว่า และสมจริงมากกว่า มุมมองที่กว้างถึง 178 องศา การตอบสนองที่รวดเร็ว ให้ความละเอียดที่สูงขึ้น เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เราได้เรียนรู้รูปแบบของจอภาพต่างๆกันไปแล้ว แล้วที่บ้านของเด็กๆล่ะ มีจอภาพแบบใดกันบ้าง ถ่ายรูปเด็กๆคู่กับจอภาพ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ